กลับมารับชมข่าวกับอีสานวันนี้กันต่อค่ะ แม่ทัพภาคที่ 2 ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 พร้อมกับมอบโรงผลิตน้ำดื่มให้กับหน่วย เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และสวัสดิการกำลังพลและครอบครัวในพื้นที่ชายแดนจังหวัดเลยค่ะ พลโทอดุลบุญธรรมเจริญแม่ทัพภาคที่ 2 ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยพลตรีนรทิพย์โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และพลตรีพุทธิวัฒน์สิริพงษ์พล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 28 ในโอกาสเดินทางมาปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดเลย ได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกำลังพล หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 21 เพื่อบำรุงขวัญและมอบสิ่งของให้กับกำลังพล โดยมีพันเอกอินทราวุธทองคำผู้บัญชาการกรมทหารพรานที่ 21 พร้อมกำลังพลนายทหารนายสิบอาสาสมัครทหารพรานและครอบครัวกำลังพลให้การต้อนรับ
ในโอกาสนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เป็นประธานในการมอบโรงผลิตน้ำดื่มให้กับหน่วย เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ และสวัสดิการกำลังพลและครอบครัว ในบ้านพักของทางราชการ เป็นการลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นให้กับกำลังพล และส่งเสริมดูแลด้านสุขภาพอนามัยให้มีน้ำดื่มสะอาด ถูกสุขอนามัยใช้ในการอุปโภคบริโภค และได้มอบเครื่องบริโภค ให้กับกำลังพลที่อาศัยอยู่ภายในบ้านพัก เสริมสร้างความอบอุ่นแห่งครอบครัว และส่งมอบความห่วงใยจากผู้บังคับบัญชาที่มีให้แก่กำลังพลทุกนาย ณ บ้านพักข้าราชการกรมทพ 21 ค่าย42รัฐอำเภอเมืองเลยจังหวัดเลย ทั้งนี้ผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ 2 ได้ขอบคุณกำลังพลทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดน ที่ปฏิบัติภารกิจด้วยความเสียสละอดทน ในการปกป้องอธิปไตยของชาติ